สวัสดีใหม่คุณผู้ชมครับพบกันลุงอีกแล้วนะครับใน JSwordTV ของเราอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่คือคลิปแรกของปี 2024 เปิดประเดิมด้วย Bedwars ในหมวด Castle ปราสาทบอกคนบอกนี้ไม่คิดจะทำอะไรแล้วใช่ไหม มันก็นึกไม่ออกจริงครับ เปิดปีใหม่มา จะให้เริ่มต้นอะไรดีก็ยังนึกไม่ออก ตอนแรกว่าจะเริ่มต้นด้วยการทำอะไรนะเอาชีวิตรอดแต่ก็ยังไม่พร้อมนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเอาเป็น Bedwars ก่อนละกัน นี่ก็ไม่ได้เล่นมาอย่างยาวนาน เรียกว่าเกือบเกือบปีได้แล้วนะ กับ Bedwars ไม่รู้ว่าอัปเดตไปถึงไหนแล้วนะฮะ แล้วยิ่งมาเล่นในโหมด 40ปะทะ 40 ด้วยก็รู้เรื่อง <laughs> รู้เรื่อง เราเห็นฐานทัพของเราศัตรูครับ แบบนี้มันมี 3 ฐานใช่ไหมฐานใจ ฐานเหลี่ยม ฐานดาว มาไปฐานเหลี่ยมแล้วกัน นี่ฐานเหลี่ยมครับโอ้โหเฮ้ยฐานดาวเราโดนบุก ฐานดาวเราโดนบุกเขารออยู่ใช่ไหม เอาละฮะจังหวะนี้เฮ้ยจุ๊บ เอ้ย ฮะเด็กก็ cheater ว่า นี่เปิดปีใหม่มาก็เจอแฮกเกอร์เลยเหรอเป็นแฮกเกอร์ไหมเราไม่ทราบครับ แต่ที่แน่ๆฮะ เราจะบุกไปใหม่ครับ เมื่อกี้โอ้โหอุตส่าห์มาถึงฐานแล้วอ่ะนิดเดียว เราโลกไง ไม่เคยทำได้ปกติก็จะตายระหว่างทาง เดี๋ยวก่อน TNT ก่อน TNT แป๊บหนึ่งมีแขกมารับเชิญ มีแขกมารับเชิญบุกไปที่ฐานของ ฐาน เดี๋ยวทำไมมันบุกหมดเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพ่อคุณ เดี๋ยวเก็บ TNT ก่อน มันบอล TNT ได้ยินเสียง นั่นไง เอาแล้วพ่อคุณ พัง พัง พังจริงๆด้วยปะโถเอ้ยเฮ้ย พังอ่ะ เอาวืดวืดอีก วืดเหรอลงไปไหน ไปไหนแก ไปไหนแล้วฮะ ฮะอ้าวหล่นเหรอ อะไรแล้ว หล่นไปเลย หล่นไปเลยอีทำอะไรไม่ได้ก็ฆ่าตัวตายเงี้ยเหรอเฮ้ยแต่ว่ามันก็ได้เปรียบเราอ่ะ มันทำเตียงเราพังได้อะปะโถเว้ย เราต้องบุกครับ เราจะเป็นผู้ที่ถูกกระทำไม่ได้ โอ้โห I see you I see you back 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 now back now back now go back right now เร็วเร็วเลย เอาของอะไรดี ระเบิดเหรอ นึกไม่ออกแล้วตอนนี้ไม่ได้เล่นนาน มันมีอะไรบ้างวะเนี่ย Fireball โอเค ระเบิด fireball งั้นนะ โอเค ไป นั่นไง มันมาแล้ว อุ้ย ต่อไม่รู้นะ ต่อ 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 ลงไปเลย ลงไปเลยนะ เรียบร้อย ได้มาแล้ว ฮะ What อ๋อ มันบุกอีกฝั่งหนึ่งปะโถเอ้ยเราก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น ปรากฏเตียงเราพังหมดเลย โอ้โห ฝั่งตรงข้ามเรายังอวัยวะครบ32ประการอยู่เลย ก็ยังไม่มีอะไรเสียหายเลยปะโถ ในเมื่อมันเป็นแบบนี้ ฮะ Wither เอ้ยมันปลดปล่อย Wither ได้ยังไงอ่ะพวกคุณนี่ผมไม่ได้เล่น Hypixel มาหลายหลายวันหลายเดือนนี่มันเป็นขนาดนี้เหรอ Hypixel ธนูโอเค ได้ธนูแล้วเอาละครับ เราก็สามารถยิงสอยคนอื่นได้ถ้าเกิดตกใจปะโถยตอนนี้คือทำอะไรไม่ได้นอกจากซ่อนใช่ไหมแล้วเราจะหาที่ซ่อนยังไงดีเนี่ยผมเองก็ไม่มีที่ซ่อนด้วยประเด็น มีแค่เขาโอ้โหโอ้โหโอ้โหฮีโร่บายฮีโร่บายตาแดงฮีโร่บายตาแดงฮีโร่บายตาแดงโอ้โห บุกมาอย่างนี้ผมก็ใจสั่นเหมือนกันหันไปเจอหน้าไอ้สตีฟตาแดงมาโถเอ้ยไม่ใช่ฮีโร่บายนะฮะเราต้องหาบิ๊กเบิ้มมาช่วยแล้วล่ะแล้วก็เลยอยู่ไหน โอ้โหเดี๋ยวนะในขณะที่เราไม่มีอะไรจะเสียแล้วฝ่ายเราก็ยังบุกได้พังไป2เตียงครับเตียงหัวใจกับเตียงดาวใช่ไหม โอ้โหที่สุดยอดจริงๆครับสู้ไม่ถอย นี่นะฮะได้แล้วพี่เบิ้มของเรา เฮ้ยโอ้โห ไข่วะเนี่ยอะไร อะไรเอานี้ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมว่ามาเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ โอ้โหบิ๊กเบิ้มไปช่วยหน่อยเบิ้ม เอ้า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 โอ้ ยังไม่จบ มันยังไม่จบ มันยังไม่จบ อะไรอะไรอยู่นี่ อย่างน้อยผมก็เก็บไอ้สตีฟชุดเพชรได้ผมก็พอใจแล้วล่ะ อ้าวเราเริ่มเลยเหรอปะโถเอ้ยนึกว่าต้องรอคิวอ่ะมาเริ่มเลยเริ่มนี่เลย เฮ้ย มีคนบุกครับตีหัวใจเราโดนบุกนี่คือที่ไหนอ๋อฝั่งนู้นโอเคเรานั่ง transportation ไปแป๊บนึงฮะอะไรอะ hacking อีกแล้วเหรอทำไมเราเจอ hacking บ่อยจังเลยเนี่ยฮะ เฮ้ยเซิร์ฟคุณภาพจริงๆ มาแล้ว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 อย่าไอ้สกอรินต้องมานั่งเคลียร์นะปะโถติดดิ เอาโยนงี้เลยเหรอ ใช้ได้นะพี่ไอ้คนแก่สีน้ำเงินมันก็ไม่แย่นะพี่นี่โอ้โหนี่ก็บุกมากันเป็นหมู่กันเป็นหมู่คณะ อะไรแล้ว เอ้ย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 โอ้โหหล่นไปแล้วจังหวะนี้ วู้ emerald เก็บได้ไหม emerald ใครก็ได้ฝากเก็บ emerald ทีผมไปบู๊แป๊บบู๊แล้วครับเราบู๊แล้วเราเปิดศึกบู๊ครับ ไม่สนชีวิตไม่สนอะไรทั้งสิ้น อะไรเล่าอะไรเล่ามาเลยมา เลยปิดทางด้วยแม่ขึ้น เอ้ย บล็อกผมหมดแล้วครับบล็อกผมหมดแล้ว ไม่เป็นไรฮะเราก็ไปนั่งขุดเอาระหว่างทางได้แต่คิดไปคิดมาอย่าขุดเลยดีกว่าเพราะเดี๋ยวสักพัก เอ้ยเอ้ยอะไร เอาสิ มาแล้วครับ หมอนี่ จะเอ๋ตัวเองสตีฟสตีฟสตีฟอะไรเล่า ไม่บู๊หรอกเอาสิระเบิดมาเลย I see you have a fireball bro ยังไงยังไงจะเอายังไงเดี๋ยวดูหลังก่อนนั่นไงระเบิดแล้ว โอเคเรียบร้อย เอ้ย9 นาฬิกา9 นาฬิกาไม่ใช่9 นาฬิกาแล้วมัน2 นาฬิกา เนี่ยโอ้ยเอา เรียบร้อยเอาสิ เฮ้ยเดี๋ยวนะเตียงเขาพังหมดแล้วนี่ เฮ้ยมันเป็นจังหวะเอาแล้วมันโอกาสของเรา ระหว่างที่เราจะไปบุกครับช่องแชทก็เหมือนจะมีการ พูดถึงคนแฮกเกอร์เหรอมีแฮกเกอร์อะไร ตกใจนึกว่าใครมาแฮกเกอร์อยู่ไหนฮะเดี๋ยวผมจะ จับภาพ ไป อะไรอ่ะ อะไรแล้ว มาเลย I got you bro I got you bro โอ้ ตกไปแล้วหรือเปล่า มันไม่ตกอ่ะผมรู้นะว่าคุณยังไม่ตก มาไม้ผมเคลียร์ซิดี อะไร อย่าลงไปนะบอกว่าอย่าลงไปปะโถเอ้ยนี่ไง แกทำเหรอ เอาสิเอาสิแกไม่มีเตียงแล้วแก respawn ไม่ได้แล้ว <laughs> อุ้ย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  ต่อหน้าเราเลยบล็อกหมดแป๊บนึงขอขุดบล็อกก่อน บล็อกต่อทางเราไม่มีก็ต้องหาจากแถวนี้แหละ โอ้โหนี่ระเบิดยับเลยข้างหน้านี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหคุณดูฮะ นี่คือฐานน้ำเงินนะมีแต่พวกเราสีแดงครับบุกกันอย่างต่อเนื่องไม่มีพักไม่มีผ่อนเลย มาครับบุกลังครับ เราบุกลังแล้วครับ มาเลยพวกแกอยู่ไหนโผล่มาเดี๋ยวนี้นะทำไมพวกแกไม่โผล่แล้วก็ อะไรดีวะเนี่ยนึกไม่ออก อ้าวเรียบร้อย victory กดเดี๋ยวไม่ใช่สระแอ G โอเค โอ้โหมีจุด TNT โอ้โหจุด TNT นี่ระเบิดเซิร์ฟเลยเหรอเนี่ย โอ้โหจุด TNT โอ้โห เอาละครับทั้งหมดนี่ก็คือคลิปแรกแห่งปี 2024 ก็แล้วกันนะครับเอาเข้าจริงลุงก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันก็เอาเป็นว่าดูเบสบอลแก้ขัดไปก่อนก็แล้วกันนะครับส่วนminecraft เอาชีวิตรอดแล้วก็ gameplay อื่นๆจะมีอะไรติดตามมาในปีนี้ก็เดี๋ยวติดตามต่อได้ในซอนของเราในปีนี้จะมีอะไรให้ติดตามชมอย่างแน่นอนนะครับทั้งหมดนี้ก็คือ minecraft ของเราในวันนี้แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเช่นเคยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ